ครสั้นเรื่อง ต้นหอมผู้น่ารักจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ เราจะไปทำงานเนี่ย ต้องไปปลุกลูก ลูกตื่นหรือเปล่าเนี่ย ท้องร้อง หิว ต้นหอมลูก ต้นหอมตื่นได้แล้ว วันนี้พ่อจะไปทำงานนะ เฮ้ยหนูยังไม่อยากตื่นนะคะคุณพ่อ น่าตื่นได้แล้ว เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานสายแล้วหรอก วันนี้ไม่กินข้าวเหรอลูก วันนี้หนูก็กินค่ะ แต่กินที่หลังได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ลูก เดี๋ยวมันปวดท้อง ได้ค่ะเดี๋ยวตื่นโอเคลูก เดี๋ยวพ่อนั่งรอนะ ค่ะ พ่อมาปลุกอีกแล้ว เราต้องตื่นไปอาบน้ำ อ้าวนี่มันไม่ใช่ห้องน้ำนี่นา ไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ น้ำน่าจะเย็นน่าดูเลย วันนี้ให้พ่อ ปาไป ไหนดี อ้าววันนี้พ่อจะไปทำงานนี่นาลืมไป ใส่ชุดไหนดี ไม่เอาชุดนี้เอาชุดนี้ก็แล้วกัน คุณพ่อคะ เอาว่าไงลูก หนูขอเงินหน่อยค่ะ จะเอาไปซื้อขนม กี่บาทเหรอลูก แค่10 บาทพอค่ะ โอ้10 บาทพอเหรอลูก แพงนะที่นี่เนี่ยที่กรุงเทพอาหารแพงแพง นั้นพ่อให้50ก็แล้วกันนะลูก เออ ก็ได้ค่ะ เอาไปซื้อขนมกินนะลูก เหลือแล้วก็เอาไปหยอดกระปุกได้เลย ขอบคุณค่ะ คุณพ่อใจดีจังให้เงินด้วย เอา จักรยานไปดีกว่า เรายังขับรถไม่เป็น และเมื่อไหร่พ่อเราจะสอนขับรถนะ นี่ไงซีเจ พี่ขาขอซื้อขนมกินหน่อยค่ะ อ๋อ ซื้ออะไรดีจ๊ะไปเลือกมาเลยจ้า เอาอะไรดีพ่อให้มา50 บาท ขนมเค้ก39แพงไม่เอา เอาอันไหนไอติมไม่เอา เมื่อวานก็เพิ่งจะกินไป เอามาม่า2ห่อไปเผื่อ เอ้ย2ห่อไปเผื่อพ่อดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอาไป2ห่อนั่นเลย เป็น14 บาท เพราะห่อละ7 บาท กินแซนด์วิชไหม เอาแซนด์วิช1 อัน ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วไปดีกว่า กลับบ้าน 8:11แล้วพ่อยังไม่ไปทำงานอีกเหรอเนี่ย เอ้ย ขับกระป๋อง กระป๋องเปิดเลย วันนี้เราค่อยไป วันนี้ไปบ้านเพื่อนดีไหม ไม่เอาดีกว่า อยู่บ้านนี่แหละ คุณพ่อค่ะ กลับมาแล้วค่ะ หนูซื้อขนมมาฝากด้วย ไหนลูก นี่ค่ะ หนูซื้อขนมมาให้ เป็นไส้กรอก คุณพ่อลองกินดูค่ะ หนูซื้อมาให้ หนูพ่อเอาไว้กินที่ทำงานลูก เอาไว้กินเองก็ได้ลูก อร่อยนะเนี่ย มีแซนด์วิชด้วยดีกว่า คุณพ่อขายแล้วไม่ไปทำงานเหรอคะ 8 โมงแล้วนะ เดี๋ยวพ่อไปทำลูก พ่อจะไปแล้วนะลูก ขอกอดหน่อย ดูแลตัวเองดีๆนะลูก อย่าออกไปจากนอกบ้าน เวลาจะออกไปต้องขออนุญาตพ่อก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะไปแล้ว ค่ะ พ่อใจดีใจดี ลูกพ่อไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว เดินชนอีก กินไส้กรอกสักหน่อย ไปดีกว่า รถก็เร็วมาก เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเติมน้ำมันไป ต้องขึ้นไปทำงานนะ ต้นหอมเนี่ยน่ารักน่ารัก พูดขาอ่านเสียงทุกคำเลย ดีดีนะที่เกิดมาเป็นที่แฟนฉันได้เกิดมาเป็นลูกแบบนี้น่ารักจริงๆเลย สวัสดีครับ มาทำงานครับ อ๋อ นั่งได้เลยครับ กลับบ้านแล้ว ต้นหอมเป็นยังไงบ้างเนี่ย ขอกลับบ้านก่อนนะครับ โชคดี ได้เลยครับ ต้นหอม แฟนก็ไปต่างจังหวัดก็ไม่อยู่บ้านอีกแล้ว เป็นอาทิตย์เลย ถึงว่าทำไมรถหาย วันนี้ทำอาหารอะไรให้ต้นหอมกินดีนะ ต้นหอมน่าจะชอบแน่เลย ทำอาหารอะไรให้เขาต้นหอมกิน ต้นหอมพ่อกลับมาแล้วลูก คุณพ่อค่ะวันนี้หนูอยากไปเที่ยวอ่ะ ไปเที่ยวเหรอลูกได้เลย มาตามพ่อมา ระวังผิวดำนะลูก ค่ะ หนูไม่กลัวหรอก เพราะผิวดำมันก็สวยเหมือนในแบบตัวเอง วันนี้อยากกินอะไรลูก วันนี้หนูอยากกินติมค่ะ หนูเห็นว่าไอติมในนั้นมันอร่อยดีอะพ่อ ไอติมในสวนสนุก ได้เดี๋ยวพ่อพาไปเล่นของเล่นด้วยนะ ค่ะคุณพ่อ ไปลูก ถึงแล้วแป๊บเดียวเอง ค่ะ
สรรหาร้านอร่อยอร่อยแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะอีร้านอร่อยอร่อยมันก็ชอบอยู่ไกลบ้านเรา
นั่นไงถึงแล้ว เดี๋ยวพ่อลงแวะซื้อ นั่งตามมาหรอกลูก พ่อซื้อใกล้ๆแค่นี้
ถึงได้บอกว่ามีน้ำซอสเมษาติดบ้านไว้ยังไม่คิดว่า
ขอซื้อไอติมหน่อยนะครับ
บอกว่ากินไม่หมด
ไปลูก
ไว้เป็นปีแต่ฉันบอกเลยว่าเก็บได้ไม่ถึงปีไม่ใช่อะไร
ไม่ค่ะแค่นี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย